สวัสดีนะครับ สวัสดีกับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของผมละกันเนาะ นี่จะเป็นพอดแคสต์แรกที่เรา จะทำแล้วก็จะเริ่มไปด้วยกันใช่ไหมครับ โอเค เราจะมาเริ่ม กันเลยละกันกับประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ เกี่ยวกับ สารเสพติดละกัน สารเสพติดนะครับ อาจจะฟังดู เนื้อหารุนแรงหรือว่า ดูอันตรายเนาะมันก็ ต้องพูดตามหลักของมันเองมันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะ เอาจริงๆนะครับ ในพอดแคสต์เนี้ยเราจะมาพูดกัน เกริ่นกันคร่าวๆอะไรประมาณนี้กันก่อนเนาะอะไรคือสารเสพติดสารเสพติดมีผลอะไรยังไง เราลองมาคุยมาทำความเข้าใจด้วยกัน ไปด้วยกันเพราะผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือ ผู้มีความรู้มากนะครับหรือว่ามีประสบการณ์อะไรเยอะแยะนะครับ สารเสพติดนะครับ ที่ ให้เข้าใจง่ายๆเลยโดยไม่ซับซ้อนคือสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อการ ทำงานของระบบประสาท และร่างกายนะครับซึ่งสามารถทำให้เกิด การเสพติดได้ในระยะยาว สารเสพติดที่ สารเสพติดสามารถแบ่ง ออกเป็นสองประเภทหลักๆได้แก่สารเสพติดทางกฎหมาย ก็คือสารเสพติดที่ถูกกฎหมาย นะครับ ก็อย่างเช่นแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเหล้าเบียร์ ยาสูบ ก็คือพวกบุหรี่ใช่ไหมครับ ที่มีการ สามารถทำการค้าได้อย่างถูกกฎหมาย อีกประเภทหนึ่งก็คือสารเสพติดที่ผิดกฎหมายอย่างเช่น แอมเฟตามีน ก็คือยาบ้าใช่ไหมครับ เมทแอมเฟตามีนก็คือไอซ์ เฮโรอีนโคเคนอะไรประมาณนี้ก็คือสารเสพติดที่เรารู้กัน รู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมายโดยชัดเจนนะครับ ประเภทของสารเสพติดเนี่ย สารเสพติดทางกฎหมายพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบทำให้เกิดอาการมึนเมาแค่นั้นเอง นะครับ และมีผลต่อการตัดสินใจที่อาจจะทำให้ตัดสินใจแบบ ผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่ ขาดสติไปในช่วงที่ เรามึนเมาใช่ไหมครับ ยาสูบก็ทำลายสุขภาพของปอดและหลอดเลือด ก็สูบบุหรี่เนาะก็ไม่ได้ห่างไม่ได้ไกลเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปอดอะไรพวกนี้เลยนะครับ ส่วนสารเสพติดที่ผิดกฎหมายเนี่ยพวกเฮโรอีน ก็จะเป็นสารที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกพอใจชั่วคราวมีผลกระทบด้านสุขภาพที่รุนแรงนะครับ อย่างโคเคนเองก็กระตุ้นระบบประสาททำให้ เกิดความตื่นตัว แต่เมื่อหยุดใช้จะมีอาการถอนตัวที่รุนแรงเหมือนกัน กัญชาเองก็มีสาร THC ที่ทำให้เกิด อาการหลุดออกจากความจริงและทำไปสู่ การใช้สารเสพติดที่ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างไอซ์เองก็ทำให้มีความรู้สึกมีความสุขความเคลิ้มเคลิ้ม ที่ใช้กันมากๆก็จะเป็นเรื่องเซ็กส์นะครับ ความ สุขในส่วนนี้ มันค่อนข้างที่จะ ชัดเจน นะครับ ผลกระทบจากการ เสพติดนะครับ ผลกระทบในระยะสั้นอาจเกิดอาการ มึนเมา การปวดหัว การ ตัดสินใจผิดพลาดการ เบลอ อะไรประมาณนี้การไม่มีสติ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในระยะยาวเนี่ยการติด สารเสพติดอาจทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจอย่างเช่น ภาวะซึมเศร้า ภาวะเครียด ภาวะด้อยค่าตัวเอง หรือจะเป็น สุขภาพเสื่อมโทรมปัญหาทางสังคม หรืออย่างเช่นความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับ คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆพังทลายลงไปนะครับ การสูญเสียโอกาสทางการงานทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พอใช้แล้วก็อารมณ์จะสวิงใช่ไหมครับ ก็ คนไม่ได้ใช้กับคนใช้ก็จะมี ปฏิสัมพันธ์ที่แตกต่างกันละ ก็คนไม่ได้ใช้ก็จะ รู้สึกอะไรที่ เปลี่ยนและแตกต่างออกไปเขาก็จะปลีกตัวออกไปหรือว่าตัดความสัมพันธ์ลงไป ในส่วนของผู้ใช้งานเองอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติเรา ควบคุมได้เรา control มันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันไม่มีอะไรปกติ แต่เพียงแค่เรารู้สึกว่า มันปกติในความที่ เราทำมันอยู่ เรารู้สึกว่าเรา control มันได้แต่จริงๆมันไม่ได้นะครับทุกอย่างมันจะมีอาการ ของมันที่แสดงถึง การใช้งาน สารเสพติดพวกนี้อยู่เนาะ วิธีการป้องกันนะครับก็ เริ่มจากสังคมเพื่อนเนาะวงเพื่อนทั้งใน สถาบันการศึกษาสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยในแวดวงสังคมด้วยกัน ก็ ป้องกันได้เสริมสร้างทักษะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แหละ เอาจริงๆเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือว่า ไม่สามารถหาความ รู้หาอ่านอะไรได้เลย โดยเฉพาะ กลุ่มบางกลุ่ม อย่างเช่น บางกลุ่มก็อาจจะ เข้าถึงได้ง่ายโดยไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้นะครับ เราก็จะไม่ชี้แนะออกไปเนาะ เพราะว่ามันเกิดค่อนข้างละเอียดอ่อน สำหรับนะครับสำหรับใครที่ อยากมีประสบการณ์ อยากมีได้นะ จริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ได้แบบ หายากอะไรขนาดนั้นหรือว่าหาง่ายในทันทีทันใดเลยมันก็จะมีช่องทางของมันอยู่แหละ แต่ว่าเราจะหาช่องทางนั้นเจอหรือเปล่านะครับ ส่วน คนที่ มีประสบการณ์แล้ว ก็ ต้องการที่จะถอยห่าง ออกจากสังคมนั้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เอาจริงๆเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละที่ เราจะ เดินถอยออกไป เรามาเอาแค่ประสบการณ์เรามาแค่ เรียนรู้แค่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ขอ เฟดตัวออกไปเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราอย่างนั้น ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะ เอาจริงๆแล้วอะ ก็ค่อนข้างสนับสนุน หรือบางคนใช้แล้วก็ มีปัญหาตามมาแบบ ปัญหาทาง emotional ทางความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับการด้อยค่าตัวเองการ ภาวะเครียดภาวะซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เป็น ภาวะแพนิคเป็นอาการตื่นกลัวเรื่องต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเกิดขึ้นได้ ในหลายๆเคสที่ได้ คุยได้ อ่าน มานะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่ง ในการใช้สารเสพติดในแต่ละอย่างมันก็จะนำพาไปสู่อีกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไปเรื่อยๆของมันอะ โดยความลื่นไหลของมันไปเองเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวนั้นเข้ามาจะมีตัวนี้เข้ามา มันก็จะ ไปของมันเอง ในจังหวะในอะไรของมัน นะครับ จากตัวอย่างการศึกษาปี 2020 มีการศึกษาระบบ ผลกระทบของ การใช้เฮโรอีนในกลุ่มผู้ใช้ยาในไทยนะครับพบว่า ในหลายๆกรณีผู้ใช้สารเสพติดมีอัตราการเกิดโรคตับ โรคปอด และปัญหาทางจิตใจเช่นภาวะซึมเศร้า มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อ HIV นะครับอันนี้เป็นผลการ ศึกษา มา ในปี 2020 ตอนนี้ปี 2025 ผ่านมาแล้ว 5 ปีเนาะ ก็ ถ้าให้พูดจริงๆ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อ HIV ในไทยก็ค่อนข้างสูงขึ้นอย่างมากนะครับ สูงขึ้นชัดเจนเลย ก็ในกลุ่ม LGBT ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากการ ใช้สารเสพติด และการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกัน ไม่ ทาน PrEP ใช่ไหมครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ on PrEP และไม่ป้องกันด้วย และ เหมือน รู้ตัวเหมือนยินดีที่จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นและผ่านไป อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ แต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการที่ บางคนถ้ารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในพฤติกรรมเสี่ยงแล้วมีความ เป็นไปได้สูงที่ คุณจะเป็น positive เป็น ผู้ติดเชื้อรายใหม่ อย่า ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วยการ ไม่ป้องกันหรืออะไรเลย เพราะว่า มันอาจจะเป็นโอกาสเดียวของ อีกคนหนึ่งที่ เขา แค่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ แจ็คพอตแตก ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ฝากไปถึงผู้ฟังหลายๆคนที่ มีความคิดเห็นยังไงก็ลอง เสนอกันมาคอมเมนต์กันมาก็ได้ครับเดี๋ยว ผมจะพยายามปรับปรุงให้ละกันเนาะ อันนี้ก็ พูดไม่รู้ยังไง เป็นพอดแคสต์แรกเนาะ พยายามตั้งใจที่จะ ไม่ออกนอกทะเลนะ น่าจะได้ระยะเวลา เดี๋ยว ลองทำอีก สัก 1-2 ตอนสัก ประมาณนี้น่าจะได้เรื่องได้ราวมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาพูดถึง เรื่องสารเสพติดเหมือนเดิมนี่แหละ แต่อาจจะมาเจาะลึกรายละเอียดมากขึ้น อย่างนี้ดีกว่านะครับ